สตาร์ทอัพ ทุกคนสงสัยกันไหมคะคำว่าสตาร์ทอัพคืออะไร วันนี้เรามาดูคำตอบกันค่ะ เชื่อว่าช่วงนี้คงจะได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพกันอยู่บ่อยๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่าธุรกิจที่มีชื่อเรียกแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ ต้องเป็นเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอย่างเดียวหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ มาดูกันว่าแท้จริงแล้วธุรกิจที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเรามาไล่เรียงความหมายของคำที่จะเจอในวงการสตาร์ทอัพกันก่อน Grow การเติบโต ธุรกิจเติบโตนับเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของทุกบริษัท ซึ่งก็มีหลากหลายแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มยอดขาย หรือการทำให้กำไรเพิ่มขึ้น เพื่อจะช่วยให้มูลค่าของกิจการนั้นเติบโต ทำให้ผู้ถือหุ้นได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้น Repeatable การทำซ้ำ มีการดีไซน์ธุรกิจให้สามารถทำซ้ำได้ง่ายๆ หรือก็คือมีการใช้บริการอย่างซ้ำเป็นจำนวนมาก เช่น Uber หรือ Grab ที่มีผู้ใช้งานแอปพลิเคชันได้ทุกวันเพื่อซื้อความสะดวกสบาย และการเดินทางที่เข้าถึงผู้ใช้ได้รวดเร็วมากขึ้น Scalable การขยายตัว เมื่อธุรกิจดำเนินมาถึงจุดหนึ่งที่ได้บรรลุเป้าหมาย หรือทำยอดขายได้เป็นที่น่าพอใจแล้ว การขยายกิจการก็จะเป็นวิธีการยกระดับเป้าหมายให้ใหญ่มากขึ้น สร้างความท้าทายใหม่ๆให้กับองค์กร เป็นการสร้างและขยายฐานของรายได้ของธุรกิจให้มากไปกว่าเดิมด้วยวิธีการต่างๆ เทคโนโลยี เทคโนโลยีหมายถึงการเป็นธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีและไอทีเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงาน ซึ่งมักจะเห็นสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันและอินเทอร์เน็ตอยู่มาก ทำให้มีต้นทุนต่ำ Industry Disruption อุตสาหกรรมหยุดชะงัก อุตสาหกรรมหยุดชะงักอีกหนึ่งคุณสมบัติของธุรกิจสตาร์ทอัพก็คือสามารถแข่งขันกับธุรกิจในอุตสาหกรรมแบบเดิมได้ง่าย หรือในบางกรณีก็ทำให้ธุรกิจแบบเดิมเสี่ยงที่จะสูญเสียลูกค้าและเม็ดเงินจำนวนมาก นำไปสู่การล่มสลายได้ในที่สุด ซึ่งคำที่ทั้งหมดนี้นำมาเรียบเรียงเป็นคุณสมบัติของสตาร์ทอัพได้แบบนี้ ธุรกิจสตาร์ทอัพคือธุรกิจที่เริ่มต้นจากการแก้ปัญหาจุดเล็กๆ แล้วมีการเติบโตแบบก้าวกระโดด โดยมีการออกแบบให้ธุรกิจสามารถทำซ้ำง่าย และขยายตัวได้เร็ว มีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้มีต้นทุนต่ำ สามารถแข่งขันกับธุรกิจในอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่แบบเดิมได้ง่าย หลายครั้งนำไปสู่การล่มสลายของธุรกิจแบบดั้งเดิมในที่สุด หากนำตัวอย่างของธุรกิจเดิมมาปรับเปลี่ยนเป็นแนวทางของสตาร์ทอัพ จะมีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของการขยายตัวและลดต้นทุน สตีฟ แบงค์ ผู้ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งสตาร์ทอัพ ให้คำนิยามสตาร์ทอัพไว้ว่า A startup is an organization formed to search for a repeatable and scalable business model แปลได้ว่าสตาร์ทอัพคือกิจการที่ตั้งขึ้นเพื่อค้นหาโมเดลธุรกิจที่ทำซ้ำได้และขยายตัวได้ สตีฟ แบงค์เน้นย้ำว่าสตาร์ทอัพต้องการหาโมเดลธุรกิจที่ repeatable และ scalable นั่นคือโมเดลธุรกิจนั้นสามารถสร้างกำไรได้เรื่อยๆ เพิ่มผู้ใช้ได้เรื่อยๆ และสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาอันสั้น และกลายเป็นบริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งการจะเติบโตได้อย่างรวดเร็ว High Growth Rate และกลายเป็นบริษัทขนาดใหญ่อย่างนั้นได้ในปัจจุบันก็คือต้องหาลูกค้าให้มีจำนวนมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลักษณะของการผ่านระบบออนไลน์ในปัจจุบัน จะขอยกตัวอย่างธุรกิจที่น่าสนใจ นั่นคือธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและความบันเทิง สำหรับการท่องเที่ยวและความบันเทิง เนื่องจากเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับหลายคน อีกทั้งรูปแบบของการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศหลังสถานการณ์โควิด-19 จะมีแนวโน้มกลับมาตื่นตัวมากยิ่งขึ้น เช่น การจองตั๋วเครื่องบิน ที่พัก โรงแรม ร้านอาหาร หรือจองบัตรเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในส่วนของแนวคิดและที่มาของธุรกิจจากการมองเห็นการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบัน โลกยุคของการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล คนใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยปลายนิ้วที่กดสั่งต่างๆ แม้จะ work from home จากที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 การดำรงชีวิตก็มีความสะดวกสบายได้ด้วย เพราะคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ได้นำเทคโนโลยีไปต่อยอด เพื่อสนองตอบความต้องการของผู้คน สามารถนำทรัพยากรการท่องเที่ยวมาเป็นต้นทุนในการต่อยอด เพิ่มมูลค่า สร้างรายได้ และสร้างสรรค์การท่องเที่ยวใหม่ที่มีคุณภาพ ใช้เทคโนโลยีในการพลิกฟื้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภายหลังวิกฤตการณ์โควิด-19 ขอยกตัวอย่างแพลตฟอร์มการจองคิวล่วงหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาความแออัดและการรอรับบริการเป็นเวลานาน ปัจจุบันให้บริการแก่หลาย ๆ พื้นที่ เช่น ร้านอาหาร ธนาคาร หน่วยราชการ และโรงพยาบาล ที่ใช้กันอย่างแข็งขันในช่วงที่ผ่านมา คือการจองคิวเพื่อเข้าไปท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติในสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จึงเป็นทางเลือกที่ใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงในการแพร่ระบาดโควิด-19 ได้อย่างได้ผล พันธกิจ เพิ่มช่องทางการขยายตัวของแอปพลิเคชัน ขยายการใช้งานเพิ่มความน่าเชื่อถือและชื่อเสียงให้กับแอปพลิเคชัน โดยให้ลูกค้าจดจำและจัดกิจกรรมทางการตลาดการท่องเที่ยว ร่วมมือกับพาร์ทเนอร์เพื่อสร้างการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หันมาสนใจแอปพลิเคชันของเรา วิเคราะห์ความเสี่ยงและโอกาส จุดแข็ง ความคุ้มค่าระหว่างราคาเปรียบเทียบกับสินค้าหรือบริการ ด้านความหลากหลายของสินค้าและบริการ จุดอ่อน เจ้าของกิจการไม่มีทุนจำนวนมากในการลงทุนเพิ่ม เพื่อให้ธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดด ปัญหาที่เกิดขึ้นในแหล่งท่องเที่ยว โอกาส แหล่งท่องเที่ยวสวยงามติดอันดับโลก มีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย อุปสรรค มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่น่าสนใจในแต่ละประเทศเกิดขึ้นมาก เรื่องเศรษฐกิจต่างประเทศ เพราะว่ากว่า 80% ของลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ หากเศรษฐกิจต่างประเทศไม่ดีอาจกระทบต่อการท่องเที่ยวและใช้จ่าย ในปัจจุบันประเทศไทยได้เข้าสู่ยุคดิจิทัล ทำให้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทและมีการเติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงมีการเติบโตของกิจการการใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้น ไม่ว่าการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook Instagram LINE หรือการซื้อสินค้าบริการผ่านระบบออนไลน์ เช่น การจองโรงแรม ที่พัก เป็นกิจกรรมที่มีการใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้การทำธุรกรรมออนไลน์ยังมีความไม่ปลอดภัยอยู่ ในมุมมองของผู้บริโภคทำให้ผู้บริโภคขาดความไว้วางใจ ทำให้สร้างแพลตฟอร์มที่มีระบบรักษาความปลอดภัยในการเก็บข้อมูลของผู้บริโภคมากขึ้น จากที่กล่าวมาข้างต้น ประเทศไทยได้เน้นให้มีการเติบโตทางด้านการท่องเที่ยวและการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มมากขึ้น